สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 3 เมษายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 8 กับ 1 40 41 42 45 47 48 70 71 72 74 75 78 471 817 481 เนาะ 871 175 471 847 ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้น VIP ด้วยนะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะคะ ต่อไปบ่าย 1 กับ 4 2 กับ 5 เช้ากับบ่าย 1 กับ 4 มาเหมือนกันนะคะ 10 11 12 15 17 19 50 51 52 53 57 59 915 715 142 245 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อ 248 เนาะ เลขคู่ 715 เลขคี่เนาะ ง่ายๆสั้นๆนะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ เฮงเฮงปังปังค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีทุกคนนะคะ ปกติจีนของเราทำเนี่ยนะ บางทีก็ไปเข้า VIP แตก 3 ตัวบ่อยมาก โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ